ในความที่พระเอกาทศรสเนี่ยเป็นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดเคยมาที่วัดนี้ไหมครับไม่เคยมา
ไม่ได้บันทึก
อืม
ไม่ได้บันทึกแต่ไม่ไม่ได้มาแต่ว่าพอมีมีเหตุใช่
แต่ถ้าไปหุ้มทองนะ ที่พระธาตุอะค่ะแล้วโยมยังว่าน่าจะมา
แต่ว่าคือพอว่ามันก็มีโจรสลัดมาทำลายที่วัดพอวัดเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางวัดเป็นจุดศูนย์กลางแต่ก็เขาเรียกว่าพอวัดมีอะไรก็จนเจือวัดล่างๆทั้งหมด
อืมครับ ครับครับ
เลยเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็มาทำลายที่วัดพระคุ
อืม ครับ
มาทำลายเจดีย์นี้เป็นต้น
เพราะเจดีย์นี้ก็ถูกจ้อง
ใช่
จะทำลายในยุคนั้น
ใช่ ใช่ยุคนั้นทำลายแล้ว
ครับ
โดยโดยคนอ่าถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คืออ่าโจรสลัด
ครับ
อย่างเนี้ยเสร็จแล้วก็หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จก็ปรึกษากับหลวงลุงในสมัยนั้นก็มาดูว่าจะบูรณะวัดพระโคยังไงเจดีย์ยังไงก็ปรึกษาก็เลยอ่าสมเด็จ
ครับ
หลวงปู่ทวดเนี่ยก็เข้าวังอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ไปเมืองอโยธยาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อมีไปอีกรอบหนึ่ง
ครับไปกราบทูลเรื่องนี้ว่าจะบูรณะพระเจดีย์อย่างเงี้ย
ครับ แล้วเป็นยังไงครับ
ก็ยินดี
อืม
ให้ทหารมาห้าร้อยให้สำให้เรือมาประมาณ เจ็ดแปด ลำให้ทหารมาบูรณะปฏิสังขรณ์
ครับ
เจดีย์หลังนี้ก็แล้วเสร็จประมาณสามปีลงดูที่ชุมพลลงเลที่ชุมพลแล้วก็มาปักอยู่ที่บ้านทำบ้านคนทำพระทำเจดีย์เขาเรียกว่าบ้านทำคนทำเจดีย์
ครับ
อยู่ข้างในไปอย่างนั้นแล้วก็มัน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจดีย์เนี่ยทางทางพระอาจารย์จะมีการบูรณะ
หุ้มทอง
หุ้มทองเพิ่ม
พุ่มทอง ครับ